คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้จะมารีวิวตัวต่อไปเลยนะฮะหลังจากที่เรารีวิวคาบูโตะนะครับตัวที่มีอยู่ในแคปซูลนะครับเป็นเขาเรียกว่าลำดับที่หนึ่งนะเพราะว่ามันมีหลายตัวมากๆเลยนะครับผมจะค่อยๆทยอยรีวิวแล้วกันแต่ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้ครับผมที่มีชื่อว่า แป๊บนึงนะผมต้องหาก่อนนะคือตัวนี้มันค่อนข้าง เอ่อจะเรียกว่าเก่งหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะต้องมารอดูกันแต่ว่าผมอยากจะแนะนำเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างหาง่ายนะครับเราสามารถเอาสี่ดาว อี โว ขึ้นมาเป็นห้าดาวเลยก็ได้นะฮะผมมันต้องเป็นตัว A ใช่ไหมตัว A นำหน้าผมจำได้มันเป็นตัวนี่ครับผมนี่ Crocodile นะครับผมเป็นตัวที่ Awakening นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัวที่ ตีพื้นนะยืนยืนตีพื้นแต่ไม่รู้ว่าตีแอร์หรือเปล่าจะต้องไปดูกันในวิดีโอนี้ว่ามันจะตีแอร์หรือเปล่านะครับ stat พื้นฐานนะครับตอนนี้อยู่เลเวลที่หนึ่งใช่ไหมหกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับส่วนระยะการโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบนะครับส่วน damage เนี่ยจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับซึ่ง base damage ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเลยนะ base damage ตอนนี้นะฮะมาดูกันว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับใช้เงินห้าร้อยในการวางนะครับนี่ครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะโหดขนาดไหนนะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเนี่ยก็อย่าลืมที่กดไลค์นะผมแล้วกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับที่ไม่ได้กดนะฝากกันกดคนละทีกันด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนี่นะครับผมโอ้โห โหมีมีแสงวะเนี่ยโอ้โหมีแสงด้วย มีแสงด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคนี่คือ One Piece นะครับ One Piece One Piece โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าตัว skill นั้นจะเทพขนาดไหนนะครับโดยส่วนตัวแล้วคือผม ไม่ได้รู้จัก ตัวนี้มาแบบ จริงๆนะคือคือผมไม่ค่อยดูวันพีซตรงช่วงที่ เขาเรียกอะไรเป็นเป็นน้ำน้ำอะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมไม่ไม่ดูตัวละครนี้นะ ก็เอาเป็นว่าผมดูช่วง time skip มาแล้วอะนะครับโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าที่ผมสลับตัวเพราะว่ามันจะมีเงานะเออแป๊บนึงขอลุยก่อนโอเคสามสองหนึ่งไปมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มวางเลยนะครับนี่โอ้โห ระยะ ห้าสิบนี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวมันจะมาแทนกระดาษหรือเปล่าผมมีความมีความมั่นใจว่ามันจะแทนกระดาษหรือเปล่าโอเควางก่อนเลยนะครับนี่ฮะ จระเข้ Awakening นะครับ Crocodile เออ Crocodile นี่เป็นไง ดู ดูเออ ผมรู้สึกว่าเออมันกว้างจริงนะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้โม้เลยนะผมรู้สึกว่ามัน มันกว้างนะเนี่ยเออกว้างด้วยนะครับส่วน เออว่าหกวิโจมตีหนึ่งทีครับ damage อยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะ เออแบบมันมันเหมือนกระดาษอยู่นะแต่ต้องรอดูครับว่าเวลาเราอัพไปเนี่ยมันจะมันจะขนาดไหนเชียวเออผมแอบหวังนิดๆนะว่า ตัวละครมันโหดนะเออผมแอบหวังอยู่นะเพราะว่าเป็นตัวที่คือคืออ่าไอที่มันเป็นวงเล็บ awake เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเก่งเกือบทุกตัวเลยนะพอมันมัน awake เนี่ยมันจะแบบเป็นคนละตัวเลยฮะ เฮ้ยโอ้โห skill ทรายนี่มาใน Blox Fruits โอเคโอเคโอเคเหมือนเหมือนมากเหมือนมาก น่าจะใช้เสียงเดียวกันแหละเพราะว่าตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ Roblox Studio มันจะมีเสียงให้ใช้นะฮะ นี่ก็เป็น ทอร์นาโดนะฮะเป็นเขาเรียกว่าทรายทอร์นาโดเออนี่ พายุพายุ ก็ประมาณนี้สำหรับ moveset หรือว่าการโจมตีนะแบบแรกนะจะเป็นโยนไปเป็น เอ โอ อี อ่า Circle เอ โอ อี นะอ่าอย่างที่เห็นครับขอปิดนี้ก่อนนี่ก็คือถ้าโดนตรงนี้ปุ๊บก็คือจะตีตรงวงวงนี้เลยคือดีมากนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการวางตัวพวกนี้ก่อน เพื่อทำการเพิ่มเงินนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทำการ เติมเงินนะฮะเติมเงินนะฮะเติมเงินให้มันขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะครับนี่ จะได้เอาเงินมาอัพนะครับสักครู่หนึ่ง โอเคครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับผมฟาร์มตังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอัพเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะเริ่มหลุดกันไปเยอะมากแล้วนะครับสำหรับตัวที่ผมปล่อยไว้นะฮะก็โอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินห้าร้อยนะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาแปดร้อยห้าสิบนะครับไม่เพิ่มระยะนะฮะ นี่ฮะ ลองดูฮะ นี่เป็นไง ตีแบบเอานี่ก็หลุดไปเลยสิอ้าวนี่ก็หลุดไปเลยสิทำไงดีล่ะโอเคครับเดี๋ยวผมขอวาง freezer แล้วกันง่ายดี ไป ก็ตอนนี้นะครับถ้าเราอัพ หนึ่งพันสองร้อย นะก็จะได้ damage ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับก็อัพไปเลย damage จะเป็น สามพัน นะ ก็หกวิโจมตีหนึ่งที damage สามพัน ระยะประมาณนี้ถามว่าโอเคไหมก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าเอาจริงๆนะครับโทโดโรกิแม่งดีกว่าเยอะเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อนนี่ก็คืออัพแค่เท่าไหร่เองเนี่ยโอ้โหแค่สองขั้นเองนะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าอัพตันเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะฮะโอเคครับอัพขั้นต่อไปใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่ม สองพันสองร้อย นะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เลเวลอยู่ที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะไม่โหดมากนะครับตอนนี้อัพไปเลย เฮ้ย นี่ผมอัพมาขั้นนี้แล้วมันไม่เปลี่ยนท่าสักทีวะดูดิฮะทุกคน ท่าไม่เปลี่ยนนะครับยังไม่เปลี่ยนนะยังเป็นท่าเดิมนะครับหรือจะเป็นท่านี้แบบ forever ก็ไม่รู้นะโอเคก็อัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็ damage จะเพิ่ม สองพันแปดร้อย นะครับจะเป็น แปดพัน นะฮะโจมตีหนึ่งทีนะครับหกวิด้วยนะฮะ ก็ เอ แอล อี ยังถือว่า เอ่อพอใช้ได้พอแบบกึ่งกึ่งนะกึ่งกึ่งกลางหน่อยนะก็พอใช้ได้อยู่นะฮะนี่ดูฮะ นี่ฮะยังไม่ได้เปลี่ยนท่าเลยครับเดี๋ยวอัพเลยแล้วกันนะครับไม่ให้เป็นไม่ให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเสียเวลาเกินไปนะฮะไม่ให้เสียนาฬิกานะครับก็ ถ้าอัพขั้นต่อไปใช้เงิน สองพัน นะครับจะเพิ่ม damage สามพัน นะอัพเลย โอเค อัพแล้วนะอันนี้คืออัพแล้วเหลือขั้นสุดท้ายนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็จะทำการลบระยะนะครับผมสิบนะฮะจะเหลือสี่สิบนะครับแต่เพิ่มแต่เพิ่ม damage สามพัน นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อท่าไม่ใช่เปลี่ยนชื่อท่าดิเขาเรียกว่าเปลี่ยนท่านะครับผมเป็นอีกท่าหนึ่งนะฮะใช้เงิน สองพัน อัพเลย เป็นโอ้โห เป็นทรงโคนเหรอเอ้ยมันจะดีหรือเปล่าวะเนี่ย เอ่อ ตัวนี้มันติดติดใครใครใครรู้บ้างว่ามันติดอันหรือเปล่า ถ้ามันติดเลือดไหลก็สามารถคอมเมนต์ได้ถ้ามันติดเผาก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนอันนี้ผมผมไม่สามารถรู้ได้ครับเพราะมันเป็นทรายนะฮะแต่ว่าไม่ตีแอร์แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ เออเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ตอนนี้คือมัน damage อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่ใช่ไหมแต่มันเป็นเลเวลหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดเราบวกไปอีกนะครับ คือ มันมันเลยดูเยอะไปหรือเปล่า มันจะเพิ่มอีก มันจริงๆถ้าถ้าเวลแปดสิบอะทุกคน ถ้าเวลแปดสิบ damage จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะใครที่สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าตัวนี้นะครับมันมันอ่าเท่าไหร่นะคือพอแปดสิบนะสามารถคอมเมนต์ได้นะแต่เท่าที่ผมคำนวณนะมันประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครับหกวิโจมตีหนึ่งทีอ่ะ อันนี้มันอะไรดูโกงไปเปล่าวะ หรือผมคิดผิดหรืออะไรก็ไม่รู้นอนน้อยช่างมันฮะ นี่ฮะสำหรับ Crocodile นะฮะใช้เงินในการอัพก็ อ่าเมื่อกี้หนึ่งสองใช่ไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันเด้งยังเงินเด้งแล้วเนาะโอเคเราขออัพครับจากเงินอตีกลมๆคือหนึ่งหนึ่งหมื่นหกนะอ่าเงินจากหนึ่งหมื่นหก ใช้ประมาณหมื่นหนึ่งทุกคน เออใช้ประมาณหมื่นหนึ่งนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ damage ประมาณนี้นะฮะ เออว่ามันก็ดีกว่าหลายตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผมบอกแล้วครับว่า Awake อ่ะแม่งโคตรเก่งเลยทุกตัวจริงๆเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งครับคูริลินครับใครที่อยากจะดูนะเดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะตัวนี้คูริลินเป็นตัวที่ เอ่อก่อนหน้านี้คือมันเป็นมีมนะเป็นมีมประมาณว่าแม่งเอาตัวนี้ลงไงก็ชนะนะครับคือฝรั่งเขาทำกันแต่ว่าผมไม่เคยทำนะแต่ตอนนี้คูริลินคือแม่งเก่งนะมันมัน Awake นะครับอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมเรื่อง Awake คือแต่ละตัวที่เคย Awake มาเนี่ยแม่งเก่งหมดเลยนะครับสี่ดาวก็เก่งมากนะครับตัวนี้ก็คือเก่งนะครับจะมีล็อกลีที่เก่งมากนะครับกระดาษเหมือนกันนะฮะเออดีมากเลยนะครับทุกคน ใครที่กำลังมองหานะครับบอกเลยว่านี่ดีสุดๆนะสำหรับตัวที่เป็น Awake นะครับตัวนี้ถามว่าดีขนาดไหนผม ผมอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ดีกว่าว่าดีหรือเปล่าเออก็ใครที่คิดว่าตัวนี้ดีนะครับฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมให้ประมาณเจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดเต็มสิบเพราะว่าตัวนี้คือ damage มาแรงจริงครับแต่ว่าระยะคือมันไม่ค่อยดีไปเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่าอย่างโทโดโรกิอย่างนี้ ก็น่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคในวิดีโอนี้ก็ เออยังลืม buff นี่ buff ก่อน buff ก่อน buff ก่อน อ่ะ buff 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 ไปดูก่อน buff ไปดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค buff อ่ะ buff ครับกดครับ กดครับ กดครับเวลหนึ่งครับนี่ครับ สี่หมื่นสองพัน ครับถ้า สี่หมื่นสองพัน ใช่ไหมเนี่ยอ่ะประหนึ่ง สี่หมื่นสองพัน นะครับบวกกับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ครับทุกคน damage อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะตอนหนึ่งที เวลหนึ่ง นะ เออก็ โอเคประมาณนี้นะครับผมกับตัว Crocodile นะครับที่เข้าตู้นะครับอ่าเป็นตัว ห้า ดาวนะครับสามารถอีโวจาก สี่ ดาวขึ้นมาได้นะครับโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอไว้เจอกันในวิดีโอหน้าหลังจากนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะเดี๋ยวผมจะไปลงประมาณอีกคืนน่าจะพรุ่งนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับอธิบายระบบทุกอย่างในในครั้งนี้นะครับแล้วก็จะเอาตัวที่ ยังไม่ได้มารีวิวนะครับเนื่องจากว่าเอาจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยว อาจจะมีคลิปที่ผมสุ่มมาแหละผมเสียไป ห้าพัน Robux ใช่ไหมในการสุ่มแคปซูลอ่ะมันยากมากนะทุกคนที่จะได้พวกฮิโซกะพวกนารูโตะหนึ่งหางสองหางสามหางแล้วก็จะเป็นพวก Death Note อะไรพวกนี้คือมันยากมากฉะนั้นผมต้องขออภัยณจุดๆนี้ด้วยเพราะว่าผมรอรออัปเดตเนี่ยมันนานมากนะครับทุกคนรออัปเดตตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มแม่งอัปเดตตอนตีสามแล้วคือผมนอนตอนตอนสามโมงสามโมงเย็นใช่ไหมตื่นมาสี่ทุ่มแล้วคือหลังจากนี้ก็ไม่ได้นอนเลยผมก็นั่งเล่นโปเกมอนอยู่ไหนแบบยาวๆเลยฉะนั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวในวิดีโอหน้าผมจะมารีวิวอีกแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย